แล้วก็คงจะปิดท้าย เมื่อวานนี้หลายท่านคงได้ดูนะ แอนโทเนีย โพซิล
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เป็นเต็งเลยเขาบอกมงสามต้องมาเราเคยมีมิสยูนิเวิร์สมาแล้ว2คนนะ
ค่ะ
อาภัสราหงสกุล
คุณปุ๊ก ค่ะ
แล้วก็
พี่ปุ๋ยพรทิพย์
นาคหิรัญกนก
ค่ะ
นี่
ซึ่งยาวนานมากเลยนะคะ
เมื่อวานเป็นชุดประจำชาติแม่พระธรณีบีบมวยผมนะ
ใช่ค่ะ แม่พระธรณีนะคะ นี่น้องแอนโทเนีย พอร์ซิลค่ะ ก็เดินร่ายรำออกมาเลย แล้วพอถึงกลางเวทีก็ย่อตัวลงหมุนรำแล้วก็โชว์จริตบีบมวยผมด้วยค่ะ
คือต้องดูรูปปั้นที่สนามหลวงอ่ะ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหม
นี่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 
ที่พรรคประชาธิปัตย์ก็มี
ใช่ค่ะ
นี่ เป๊ะไหม
สวยมากค่ะ
ท่านผู้ชม แฟนนางงามนี่เขาตะลึงกันทีเดียวน้องไบรท์ ตูน
ค่ะ แล้วติดโผด้วยนะคะ คือหลังจากประกวดรอบนี้เสร็จก็ติดโผ1 ใน 5 ของเพจนางงามทุกสำนักเลย
ทราบว่าก่อนจะเดินทางไปบวงสรวงมานะ
ใส่ชุดนี้เลยค่ะ ที่ศาลแม่พระธรณีบีบมวยผมที่สนามหลวงค่ะ ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล